ครับต่อไปเป็นตัวอย่างในเรื่องของการนะครับอินทิเกรตแบบไม่จำกัดเขตนะครับ ตัวอย่างนี้เป็นโจทย์ apply หน่อยก็บอกว่ากำหนด dy by dx เท่ากับ สามเอ็กซ์ กำลังสองลบ สี่เอ็กซ์ บวกหนึ่ง โจทย์ให้การหาอนุพันธ์อันดับที่ หนึ่ง มาแล้วหรือ diff หนึ่งครั้งมาแล้ว แล้วบอกว่าค่าของ เอฟ หนึ่ง มีค่าตรงกับเท่าไหร่ ซึ่งแน่นอนครับเราจะหา เอฟ หนึ่ง เนี่ยต้องรู้อะไรก่อน fx ก่อน แล้วก็เอา หนึ่ง แทนลงไปคำถามก็คือ fx คืออะไรล่ะ แต่โจทย์ไม่ได้ให้มา เขาบอกว่าจากโจทย์ให้มามีแค่ dy by dx ซึ่งก็คือ f prime x ถูกไหม เท่ากับ สามเอ็กซ์ กำลังสองลบ สี่เอ็กซ์ บวกหนึ่ง ถ้าเราอยากจะได้ fx นะครับเราจะหา fx เนี่ย เราทำอะไรกับ diff ครั้งที่ หนึ่ง ได้ก็คืออินทิเกรตกลับคืนไง f prime x แล้วก็ dx นั่นเอง เราอินทิเกรตกลับคืนนั่นเอง เพราะฉะนั้นอินทิเกรตใครล่ะ ก็อินทิเกรตของ สามเอ็กซ์ กำลังสองลบ สี่เอ็กซ์ บวกหนึ่ง อันนี้คือข้อนี้เลยนะครับให้เราจะหาอินทิเกรตของ f prime x ตัวนี้เทียบกับ x เพราะฉะนั้นหาออกมาได้ สามเอ็กซ์ กำลังสามส่วนสามนะครับ ตัวนี้ตัดเลยนะครับ ลบ สี่เอ็กซ์ กำลังสองส่วนสอง ตัวนี้ก็ตัดเลยเหลือเลขสอง บวกกับ x บวก c ใหญ่นะครับ ตัวนี้สำคัญมาก ซึ่งเป็น c ใหญ่นะครับอ่าจากนั้นได้อะไรครับ ได้เป็น fx เท่ากับ x กำลังสามใช่ไหมครับ ลบกับ สองเอ็กซ์ กำลังสองบวก x บวก c นะครับ โจทย์บอกว่าหา เอฟ หนึ่ง เข้าทางเลย เอฟ หนึ่ง ตอบเท่าไหร่ ก็คือ หนึ่งกำลังสามลบสองคูณหนึ่งกำลังสองบวกหนึ่งบวก c นะครับ เพราะฉะนั้น หนึ่งลบสองได้ลบหนึ่งลบหนึ่งบวกหนึ่งได้ศูนย์เพราะฉะนั้น เอฟ หนึ่ง ก็เลยเหลือแค่ตัว c ตัวเดียว เพราะฉะนั้นแน่นอนครับโจทย์ถามว่า เอฟ หนึ่ง ตอบเท่าไหร่ ซึ่งคำตอบที่ได้คือ c ก็คือ choice ที่ สี่ นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นการที่เขาให้ f prime x มา เราอยากจะหาอะไรครับ fx เราก็ทำย้อนครับ โดยการอินทิเกรต f prime x ก็จะได้ fx ออกมานั่นเองแบบนี้นะครับ แล้วก็แทนค่าเลขลงไปนะครับ ซึ่ง เอฟ หนึ่ง ในที่นี้ก็คือบวก c นั่นเองนะครับ